เปิดโฉมหน้า นางไห สวยไม่ใช่เล่นๆหลัง ครูเทียม วิจารณ์จนร้องไห้ ต้องบอกว่ากลายเป็นประเด็นดราม่าร้อนระอุในโลกโซเชียล เมื่อครูเทียมชิงช้าสวรรค์ หรือครูเทียม ชุตเดชทองอยู่ ได้พูดขณะที่เป็นกรรมการตัดสินประกวดวงโหวตที่จังหวัดร้อยเอ็ดโดยครูเทียม ชิงช้าสวรรค์ นั้นได้มีการพูดว่าการแสดงของกับแก๊บและนางไหนั้นดูไม่เข้ากันกับแก๊บผอมนางไหอ้วน ไม่รู้ว่านางไหหรือนางโอ่งจนถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักในโลกออนไลน์ และในเวลาต่อมานางสาวพิมลพรหรือนางไหก็ได้โพสต์เฟซบุ๊กว่าคนพูดอาจจะไม่ค่อยจำ แต่คนที่ได้ฟังมันจำฝังใจคนอ้วนก็มีหัวใจขอบคุณช่องอมรินทร์ทีวีด้วยนะคะ แต่วันนี้ครูใช้คำว่าพูดหยอกหยอกแรกเกินไปหรือเปล่าคะ ถ้ามีคนลองพูดให้ครูออกไปแบบนี้ครูจะยังรู้สึกโอเคอยู่ไหม หนูรู้ตัวเองดีว่าตัวเองไม่ใช่คนผอม คนหุ่นดีแต่ครูก็ไม่สมควรจะมาพูดให้หนูออกสื่อขนาดนี้ คิดเห็นใจคนอื่นบ้าง ถ้าเกิดกับตัวเองจะยังคิดว่ามันเป็นเรื่องเล่นๆอยู่ไหม สำหรับบุ๋มตอนนี้ก็ขอบคุณกำลังใจจากทุกๆคนด้วยนะคะ และในวันนี้ทีมข่าวไทยนิวส์จะพาทุกท่านมาเปิดโฉมหน้านางไหหลังครูเทียมชิงช้าสวรรค์ วิจารณ์รูปร่างจนร้องไห้บอกเลยเธอนั้นดีกรีไม่ธรรมดาเพราะสวยไม่ใช่เล่นๆ งานนี้เธอนั้นจะน่ารักน่าเอ็นดูขนาดไหนเราไปชมพร้อมๆกันเลย